สวัสดีครับโย
เหี้ยอะไรอีพิษอ่ะมึงเทปนี้วันนี้แขกรับเชิญเป็นใครรู้ไหม
อ่ะอะไรอีกอะไรอีก เบนชลาทิศ
เป็นชลาทิศกูชอบมาก
ชอบพี่เบน
ชอบแบบชอบตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆก็ชอบร้องเพลงไงกูชอบร้องเพลงกูก็ชอบเสียงเขาแบบ
คนข้างล่าง
คนข้างล่าง
ซึ่งสมัยก่อนเหมาะเลย
กู กูก็เลยโตมากูก็เลยเป็นคนอยู่ข้างล่างตลอด
<laughs> ใช่เปล่า
<laughs> ใช่หาคนมาอยู่ข้างบน
เราไฮบริดแล้วไม่ใช่เหรอ
อี <laughs> พีทเดี๋ยวก่อนแต่ก็คือก่อนที่จะไปเจอพี่เบนกูมีอะไรจะมาแนะนำมึง
เฮ้ยลูกค้าปะเนี่ย
ลูกค้าเลยไม่แต่แต่ก็คือกูจะบอกว่าของเขาดีจริงๆแบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศส
ลูกค้าเลยเหรอ อ่า เอ้าหัวเลยผัวคนฝรั่งเศส
รู้จักไหมน้องๆรู้จัก La Roche-Posay ไหม
รู้จัก
อันนี้เนี่ยจะบอกว่ากูเคยซื้อตั้งแต่ไปฝรั่งเศสกูก็จะชอบซื้อตัวมอยเจอไรเซอร์เขาดีมากคือเวลาไปเจอหนาวหนาวเวลาแบบอยู่ห้องแอร์อะไรเงี้ย
อืม เป็นไงบ้าง
มอยเจอไรเซอร์คือแบบเต็มที่
เอาอยู่ไม่แห้ง
แต่วันนี้ที่จะมาพูดคือ Product อีกตัวหนึ่งที่แบบขายดีสุดๆคือเกี่ยวกับเรื่องสิวใครที่เป็นคนที่เป็นสิวแล้วมีปัญหาสิวแล้วอยากจะหาครีมบำรุงมันมีตัวนี้นี่นี่ตัวนี้กูอ่ะมึงเอาตัวนี้ไปดู
อืม นี่ไฟเดย์นี่ไม่ใช่ของของกินไฟเดย์ทาหน้าไม่ได้เราไม่มีสิวไง
แล้วมึงมีสิวไหม
ไม่คือเวลากูจะมีเฉพาะเวลาแบบกูไว้หนวดอย่างเงี้ยบางทีมันจะเริ่มขึ้นละ
คือไว้หนวดแล้วเวลาโกนหนวดอะไรอย่างนี้คนก็จะสิวขึ้นไหม
อ่าใช่
ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Effaclar Duo Plus ตัวนี้เนี่ยคนที่เป็นสิวเนี่ยต้องมีเลยเป็นดูโอคู่ใจของคนที่เป็นสิวเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับมึงช่วงเวลาของการเป็นสิวตั้งแต่มึงจะคับใส่กูทำไมอีพิษ
ครับมา
เป็นอะไรเป็นเป็นเรียบร้อยเหรอวันนี้เป็นนางเรียบร้อยเหรอ
เปล่าเปล่าเป็นเล่นกับไฟเดย์แล้วแยกแยกไม่ออก
แล้วคือมึงก็พูดพูดภาษาไฟเดย์ใส่กูอย่างเงี้ยเหรอก็คือเขาจะอยู่วัฏจักรของสิวทั้งหมดอะตั้งแต่สิวกำลังจะขึ้น
เออครับ อืม
สิวเริ่มผุดสิวอักเสบ
เสร็จไปแล้ว
อักเสบแล้วยุบแล้วรอยสิวก็จัดการด้วยและก็ช่วยให้สิวไม่เห่อกลับขึ้นมาใหม่ด้วยครบทุกวัฏจักรของสิวเลย
กูขอเปิดเปิดดูนะ
อืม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 อ่ะกูว่าจะมาลองให้ดูกัน
เนี่ยก็เนี่ยกูกำลังจะลองอยู่
อืม
อันนี้เอากล่องไปเอากล่องไป เอากล่องไปเขย่า
คือ อีดอก distraction เยอะมาก นี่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 คือคือเนื้อครีมเนี่ยเป็นอย่างนี้เนื้อครีมเขาจะบางเบา
ใช่นี่ไงกูลองทานแล้วเฮ้ยแห้งแห้งเลยนะ
คือ กะว่าแบบว่าเอ้ยทาแล้วจะเหนียวเหนอะหนาไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนาเลย
ไม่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 กลิ่นดีด้วยครับคือคือบางทีครีมที่ทาเกี่ยวกับเรื่องสิวอะกลิ่นมันจะแบบ
อืม
ยามากๆเนาะแต่นี่กลิ่นก็คือแบบหอมตามปกติเลยครับ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องลดรอยดำด้วยนะ
อืม
ลดรอยแดงรอยดำจากสิวแล้วก็พวกรอยแดงรอยดำเนี่ยจะจางลงแล้วก็ป้องกันการเกิดสิวเกิดขึ้นซ้ำ
อ่า
เออ
คือกึ่งเป็น spot corrector ด้วย
แต่อันเนี้ยมันจะดีกว่า Spot Corrector เพราะว่า Spot Corrector คือมึงจิ้มไปที่จุดที่เป็นสิวใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือทาทั้งหน้า
อ่า อ่าแล้วก็รอให้มัน อ๋อโอเคกันด้วย
อันนี้คือทาทั้งหน้าเลย อันนี้เป็น moisture ด้วยแล้วก็กันเรื่องสิวกันวัฏจักรของสิวทั้งหมดคือเนื้อเจลเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันซึมเร็วมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็มันควบคุมความมันส่วนเกินเนี่ยใช้แล้วเนี่ยก็จะไม่เป็นขุยอันเนี้ยจะใช้เช้าใช้เย็นก็ได้ผู้หญิงคนไหนที่เป็นสิวใช้ตัวเนี้ยฮะเป็นแทน
อ่า
makeup base ไปเลย
ก็คือก่อนแต่งหน้าเหมือน primer เหมือนอะไรต่างๆ
ก่อนแต่งหน้าทาเลยที่มันทำให้สิวมันยุบเร็วอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ว่าเพราะมันมีส่วนประกอบของ zinc
อ่า
zinc เนี่ยคือมันจะควบคุมความมันคือปัญหาของสิวคือน้ำมันเวลาน้ำมันมันออกจากรูขุมขนออกมาเนี่ยใช่คือคือเวลาที่เราใช้
มันเกี่ยวกับเรื่อง zinc
zinc หรือว่าครีมที่มันมี zinc เนี่ย zinc เขาจะไปควบคุมความมันพอเมื่อไหร่ที่ไม่มันสิวก็ไม่อักเสบของเขาเนี่ยมันดีเพราะว่าเขามี
โอเค
แอล เอช เอ ด้วยแล้วก็มี salicylic แอล เอช เอ กับ salicylic เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเพราะงั้นเนี่ยเรื่องรอยอ่ะมันจะหายเร็วพวกรอยแดงรอยดำเนี่ยมันจะหายเร็วมากแล้วก็อีกตัวที่เป็นส่วนผสมยอดนิยมแห่งปีเลยก็คือว่า niacinamide niacinamide เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะปลอบประโลมผิวที่มีปัญหาสิวสิวของมึงอ่ะก็จะไม่เห่อกลับขึ้นมาใหม่
พูดแล้วมึงดูฉลาดเหมือนกันนะซึ่งปกติไม่ค่อยดูพูดอะไรฉลาดฉลาด
พีทเรื่อง product เรื่องหน้ามึงคือเราจะมาใช้ของแบบกุ๊กกูไม่ได้
กะโหลกกะลาไม่ได้งั้นเดี๋ยวให้โยย้อนใหม่อีกรอบนึงว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
มันก็จะมีไนอาซีอะไรเหี้ย <laughs> และเรื่องรอยสิวเนี่ยเขามีส่วนผสมที่เป็นเอกสิทธิ์ของ La Roche-Posay ด้วยนะก็คือว่าคือตัว
อืม
Procerad เขาจะช่วยลดเลือนรอยสิวแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเขามี Aqua Posay ที่เขาจะช่วยคืนสมดุลให้กับผิวพอผิวเราอยู่ใน
อืม
healthy environment เนี่ยมันก็จะลดโอกาสในการเกิดสิวในอนาคต
อืมก็แค่ฟังมากูก็รู้ว่าปังแล้วก็สมแล้วที่มึงแบบมึงคือตัวจริงเรื่องหน้าด้วย
อืม เรื่องหน้า เรื่อง
ไม่ใช่แค่เครื่องเครื่องสำอางค่ะ
ดูหน้าดูผิว
มึงอาจจะตัวจริงเรื่องผิวแต่เนี่ยตัวจริงเรื่องสิว
ใช้ได้นะอ่ะถ้าใครที่อยากจะซื้อนะไปซื้อที่ Watsons ก็ได้ไปซื้อที่ Shopee ก็ได้หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับ La Roche-Posay Effaclar Duo Plus ตัวนี้รับรองตัวเดียวจบไม่ต้องกังวลเรื่องสิวเลย
โอเคอ่ะ
พี่เบนไหม
เบนวันนี้มีเรื่องหลายๆอย่างที่อยากจะถามเขามากแต่ไม่รู้เขาจะพูดได้มากขนาดไหนทุกอย่างที่เขาพูดอาจจะเป็นแบบเขายอมรับแล้วก็หลายๆคนวันนี้ถ้าดูพี่เบนก็ต้อง open minded หน่อยเนาะเปิดใจกว้างๆ
นิดนึง โอเคพี่เบนครับ ห้าวเก้งวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่เบนชลาทิศ
ครับและนี่คือเบนชลาทิศครับ
เย้สวัสดีครับพี่เบน
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีโยเก่งอีโยเก่งอีโยเก่ง
เก่งทำไมวะ
ไม่เก่ง
คือไม่รู้จะถามยังไงดี
กู กูชอบพี่เบนตั้งแต่เด็ก
ก็ใช่
อ๋อขอบคุณมาก
บีไฟว์
ไง
ขอบคุณ
กูชอบที่สุด
อ๋อโอเค
อ๋อขอบคุณมาก
ที่สุดของแจ้พี่เบนตั้งแต่เกิดมาคือรู้เลยป่ะว่าเราเป็นตอนตอนนี้พี่เป็นเป็นถือว่าตัวเองเป็นเก้งใช่ไหมผมจะได้เรียกถูก
อ่าใช่ใช่ใช่ อ๋อใช่ผมเป็นผมเป็นเกย์ผมเป็นเกย์ครับ
เป็นเกย์ เป็นเกย์เป็นเกย์
ก็คือตั้งแต่เด็กมาก็คือรู้เลยว่าว่า
ผมรู้ว่าเป็นเกย์
ว่าไม่ไม่ได้ชอบผู้หญิงละ
แต่ว่าณณตอนที่เราเด็กมากๆอ่ะตอนนั้นจะแบบว่าคนแถวบ้านก็จะมีแบบกระเทยแต่งหญิงเอออีตุ๊ด
เรียกอีตุ๊ดอีตุ๊ดอ่าจะเรียกอีตุ๊ดอย่างเดียว
อีกระเท
กระเทย
ยอ่าอีตุ๊ดกับอีกระเทยคือถ้ารู้ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกชอบผู้ชาย เราต้องเป็นตุ๊ดเหรอวะ
มึงคือเป็นตุ๊ดละ
มันก็เป็นมันเป็น conflict ในใจเราตลอดเวลาคือแบบเฮ้ยกูไม่ไม่ชอบกูไม่ชอบเอ๊ะเอ๊ะอย่างนั้นนะ
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเราก็ไม่ถึง
ใช่ใช่
เออเราเราไม่เราไม่ได้เราไม่ได้เป็นแบบวีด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 อะไรแบบ
ขั้นนั้น อืม
พ่อแม่พี่เบนรู้ปะ
นี้ครับ รู้
รู้เลยเหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
คือแต่ว่าตอนวัยเด็กมันก็ไม่ถึงวัยที่จะต้องแบบกระสานสั้นเซ็นหาผู้ชายแต่มันก็แค่เราก็แค่รู้สึกว่าเรามีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับผู้ชายเออ
ไม่ได้ออก อ่าอ่าอ่า กับผู้ชาย
อ่าฮะ
เพราะว่าแถวบ้านเราบ้านเราจะเป็นแบบแถวบ้านเราจะเป็นคนงานเยอะๆที่จะเป็นแบบว่าคนออกหาปลา
อ่า
อ่าฮะ
เออแล้วตอนกลางคืนชอบอาบน้ำใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วนึกถึงปะ
อ่า แต่เราก็เห็น
ลีนลีนตัวดำๆแล้วชอบอาบน้ำถูสบู่หลายๆรอบแล้วหน้าขาวๆเออแล้วเราก็เห็นอย่างนั้นมาแต่เด็กแล้วเราแบบน่ากิน
อ่า อ่าอ่า อ่า แต่แต่เราเราไม่ได้รู้สึกอยากเป็นผู้หญิง
ไม่ไม่อยากเป็นผู้หญิงไม่ไม่ไม่ความรู้สึก
เรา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 ชอบที่ฟอร์มของเราอย่างนี้แล้ว
บ้าน
เออเออเออ
แล้วพอพี่เป็นเข้าเข้าโรงเรียนเรียนเรียนทหารหรือเรียนชายเรียนชายล้วน
ตอนก็ก็เรียนเรียนผู้ชายชายหญิงจนถึงปสองนะครับโดนแม่จับไปเรียนโรงเรียนประจำอัสสัมชัญศรีราชา
อ่าเรียนสอน
ก็เป็นโรงเรียนชาย
อืม
ชายชา
ล้วนก็ไปอยู่หอหอพักชาย
ณตอนนั้นแม่พ่อแม่ก็รู้รู้รู้อยู่แล้ว
เออรู้เมื่อไหร่
รู้ว่ายัง
ปสามเราไม่คุยกับพ่อแม่เรื่องอย่างนี้มั้ย
อ่าแต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ต้องไปคัมเอาบอกพ่อแม่ว่าพ่อแม่เนี่ยเราไม่ได้ชอบผู้หญิงนะเราชอบผู้
เออมันเป็นในยุคนั้นด้วยเราไม่คุยเรื่องเพศกันอะ
อ่า
เออ
อืม
มันคุยไม่ได้
เราพ่อเราไม่คุยเรื่องเพศกับพ่อแม่แต่เราจะแบบเออเวลาเออที่บ้านเราจะเป็นเป็นบ้านใหญ่อะแล้วจะมีแบบคนงานมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าก็จะแบบว่าอาศัยแบบว่าพอไม่มีใครอยู่บ้านแล้วไปแอบไปเอาวิดีโอโป๊มาเปิดดูอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่า
เออแล้วก็แบบไม่ไม่ดูผู้หญิงดูแต่ผู้ชายอะไรเงี้ย
โป๊โป๊โป๊ชายหญิงแต่เราต้องเจอผู้ชายอ่าอ่า
เออเออเออโป๊ชายหญิงสมัยสมัยตอนที่ร้านเช่าวิดีโอมันยังเป็นแบบเช่าหนังโป๊ได้
ตอน
ชาติสมมติได้ได้ปกติ
ปกติอ่ะเออเวลาเราเดินเข้าร้านวิดีโอถ้าเป็นตัวหนังสือที่พิมพ์สีแดงอ่ะมันคือหนังโป๊ทั้ง
อ่า คือหนัง
จริงเห
แผงเลยเออ
โป๊
รอ
ใช่ใช่มันจะเป็นยุคที่ตอนยุคที่แบบว่ายุคหนังโป๊ยังเฟื่องฟูเนาะ
ใช่ ยุคยุคยุคที่มึงยังยังเรียบร้อยยังไม่รู้เรื่องโลกอ่ะ
ไอ้พวกอย่างเงี้ยไอ้พวกหนังสืออะไรเงี้ยเราซื้อเยอะจนเออถ้าถามว่าเราคุยกับแม่หรือแม่รู้เมื่อไหร่อ่ะน่าจะเป็นน่าจะเป็นวันที่แม่เข้ามาจัดห้องแล้วเจอหนังสืออยู่ใต้เตียงเต็มไปหมดเลย
อืมอืม แล้วเป็นหนังสือโป๊ชายชายชาย
เท่านั้น
เขาเดินมาบอกพี่หรือว่า
เขาไม่คุยเขาไปคุยกันกันแบบเออเขาไปคุยกันแล้วมึงไปเรียนแล้วมึงกลับมาแล้วคือหนังสือโป๊อะวางวางเรียง
เพื่อพ่อ วางแบบเรียบร้อยเลย
เลยแบบ
เออนั่นนั่นก็
เรียบร้อยเลย
อ่ะสวยละ
คือเหมือนกับแบบเป็นการเป็นการแสดงให้เรารู้แล้วว่าฉันรู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่เขาไม่คุย
แต่ เราแล้วเราเราทำตัวแปลกไปจากเดิมไหมพอพอรู้แล้วว่าเขารู้
ไม่ไม่ ไม่
ไม่
ทำเหมือนเดิม
เออเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นแบบออกสาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็น
อ่าใช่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 เราเป็นผู้ชายผู้ชายอยู่แล้ว
เราอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้สึกจะเปลี่ยนยังไงอ่ะเราไม่รู้สึกจะเปลี่ยนไงเออ
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนนั้นอยู่ประถมอยู่มัธยม
เออตอนนั้นอยู่มัธยม
ตอนระหว่างประถมมัธยมมีมีแฟนไหมพี่
ไม่มีครับผมผมเป็นคนไม่ไม่ชอบรุ่นเดียวกัน
มีชอบมีอะไรเนาะ ชอบคนโตกว่าชอบเด็กกว่า
เออชอบคนแก่คือแบบมันฝังใจแต่เด็กไงว่าเห็นคนงานอาบน้ำอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออนึกออกไหมคือมันเป็นภาพฝังใจคือจะไม่ชอบแบบหนึ่งหน่อมแนมมหนึ่งมสองมสามไม่ชอบแต่ว่าตอนแต่ว่าตอนเด็กๆตอนเรียนก็มีประสบการณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงว่าคือเด็กผู้ชายมันอยู่ด้วยกันมันมันก็อยากมันก็อยากจะลองเล่นเออมันก็อยากจะเล่นคือตอนเด็กก็แบบว่าเออตอนเด็กก็จะมีแบบว่านอนหอกันใช่ไหมก็จะมีแบบว่ารุ่นพี่ที่เขาเห็นว่ามีอะไรกันก็เด้งก็เด้งก็เด้งเสียงห้องมัน
อ่ามันก็ต้องมี คำไปคำมาคำไปคำมา เข้าเข้าใจได้
เหรอ
นอนรวมอ่ะมันนอนกัน
อ่า
อ่าฮะ
สามสิบคนอ่ะแล้วสักพักนึงก็จะแบบมีพี่ แบบมาสะกิดแบบรู้ว่าแบบคนรู้ว่าคนนี้เป็นคนนี้เป็นจะรู้ว่าเด็กคนไหนเป็นอะไรเงี้ยเออเขาแบบก็คงจะเป็นว่าวัยอยากลองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นเอาเป็นแอล จี บีที อ่า อ่า
จูบไปแบบอยากจูบ
กูว่าทุกวันเนี้ยมันมัน
แล้วก็ให้เขาจูบเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าแบบผู้ชายพอเรียกเข้าไปแล้วก็มีอะไรแล้วก็แบบมาจูบแล้วแบบตอนกลางคืนอะ
เอาไม่ แล้ว เหรอแสดงว่าก็คือจูบแรกก็คือตอนตั้งแต่แถวปสามเหรอ
จูบจูบปสามกูสวยอีสัตว์เอออีกอีคนอีที่เตียงข้างๆก็เลยแบบว่าขอดูหน่อยขอ
อันนี้ก็อยาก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 
นี่
แบบขอทดลองหน่อยขอทดลอง
ห้องนอนหรือซาวน่าวะพี่
เอออีดอกห้องมืด
ไม่ เออพี่เริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนไหน
อ่า
ตั้งแต่นั้นแหละตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่มสี่มห้ามหก
ตั้งแต่พอพอเราย้ายโรงเรียนไปปุ๊บพอปสามใช่ป่ะพอปสี่เราก็เริ่มร้องเพลงให้โรงเรียนแล้วเราก็ร้องยาวจนจบมหกนะ
อืม อืม
ร้องโดยที่เราก็แค่ชอบร้องเพลงเฉยๆ
ชอบชอบ
หรือว่าเพื่อนบอกแล้วว่าเออเนี่ยมึงเสียงดี
คือเราฝังใจตั้งแต่ตอนตอนเด็กๆที่ตอนเราตอนเรียนประถมมันเราเห็นคนที่แสดงโชว์บนเวทีอ่ะบรรพบุรุษของไทยแล้วก็เต้นลีลาศอะไรของมัน
อ่า อ๋อแล้วเราก็อยากเป็นคนนั้น
ก็บอกเอออยากทำไมครูไม่เลือกกูวะกูก็เป็นคนที่มีดาวจรัสอยู่ในตัวทำไมครูไม่เห็นแสงในตัวกูเราแบบพอเราย้ายโรงเรียนปุ๊บแล้วก็มีประกวดร้องเพลงวิชาการอะไรเงี้ยก็จะต้องมีประกวดร้องเพลงก็ไปเลยสมัครเลยแล้วก็ได้ได้ที่หนึ่ง
กูอยากเฉิดฉายวันนั้นอ่ะ อ่า อ่า อ๋อพอได้ปุ๊บเรา
อืมอืม
เออพอได้ปุ๊บทีนี้เราก็ขออาสาว่ามีงานมีงานแล้วโรงเรียนกูแม่งงานเยอะชิบหาย
ก็เริ่ม เออเออใช่ใช่ใช่
เออแล้วมันมีวงดุริยางค์อะไรอย่าง
มันเป็นโรงเรียน
อ่า
เงี้ยแล้วก็
คริสต์อะใช่ไหม
อ่า
เออแล้วแม่ง
โรงเรียนคริสต์แม่งแบบ
เพลงแบบสามสิบสี่สิบเพลงจริงเออแล้วกูร้องทุกเพลงร้องทุกงานเออร้องเป็นแบบดาวต้องมีไมค์อะก็แบบก็
อ่า อ่า อ๋อแล้ว คือเราก็ฝึกแต่ตอนตอนนั้นเลยโอเค
เออถือว่าได้แบบร้องเพลงต่อหน้าคนแล้วบ้านผมมาเป็นบ้านที่แบบว่าปล่อยลูกอ่ะเพราะว่าเออจริงๆบ้านบ้านเราทำเป็นแบบว่าเป็นเป็นโต๊ะสนุกเกอร์
อ่า
อืม
ที่บ้านพี่เหรอ
เออบ้านเราเป็นโต๊ะสนุกเกอร์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบพ่อแม่ก็แบบคือบ้านมันใหญ่แล้วไม่ไม่ได้สนใจว่าลูกจะมาหรือกลับหรือไปเรียนอะไรกี่โมงคือ
เฮ้ยเฮียเจ๋ง อืม
เออแล้วเราก็จะเป็นคนกลับบ้านดึกสี่ห้าทุ่มทุกวันอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
เขาตามไหมพี่เขาตามมา
ว่า ดูเราอยู่ศรีราชาแม่อยู่อำเภอเมืองบ้านอยู่อำเภอเมืองคือแบบตามยากตามยากตามยาก
อ๋อก็ไม่ได้โทรตามนะไม่ได้เออ
อืม
มันตอนนั้นไม่มีโทรศัพท์
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วแล้วอย่างนี้พอเลิกเรียนพี่พี่เบนก็ไปซ้อมกับเพื่อน
เออนั่นแหละอันนี้ก็จะเล่าไปถึงประเด็นที่ว่า
แล้ว อ่า
มหก
ว่าเสียตัวครั้งแรกยังไงใช่ไหม
ก็คือในระหว่างที่พี่ต้องซ้อมดนตรีด้วยชีวิตของส่วนตัวก็ต้องดำเนินไปด้วย
อ่าใช่เพราะว่าเพื่อนก็เป็นผู้ชายคือเพื่อนเพื่อนที่สนิทของผมนะเป็นผู้ชายหมดเลย
ถูกไหม อ่า อ่า
อืม
เออที่แบบคลุกอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายหมดเลยแต่ว่าเราก็จะมีโลกส่วนตัวเวลาเราบ้านเวลาที่
อืม
เวลาที่เราอยู่คนเดียวเราจะมีแบบแฟนตาซีของเราที่แบบ
อ่าอ่า
เขาบอกว่าในสวนสาธารณะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ไปเดินอ่อยๆหน่อยอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ
อ่าตอนช่วงว่าง
เออตอนแบบตอนกลับบ้านดึกๆอะไรเงี้ยเราจะเป็นแบบไปเดิน
ๆเชื่อแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าสมัยก่อนมันก็เสียวโดนข้างโดนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยอนาจงโจร
เออแต่ว่ากูไม่กลัวไงเพราะว่าตัวกูใหญ่มากตอนนั้นสมัยนั้นหน้ากูก็ไม่แพ้เออตังเกอ่ะ
โอเคโอเคโอเค เออ โอเค
เอออารมณ์นั้นนะเพราะว่าตอนมัธยมเราก็เล่นกีฬาเราก็เป็นแบบเออเราก็เป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าฮะ
ไม่มีเรื่องนั้นอยู่เออไม่กลัวอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้น
อืม
คนต้องกลัวกู
โอเค
อย่างเงี้ยครับเออแล้วก็แบบก็ไปเจอคนเนี้ยยืนอยู่ตรงมุมนั้นคนเดียวเป็นแบบเป็นอิตาเลียนกูไม่รู้แม่งโผล่มาได้ยังไงเหมือนกัน เนี่ยเนี่ยเลย daddy
daddy
อ๋อแก่เหรอพี่แก่
daddy อันนี้แกแกคนคนแบบมีอายุประมาณแบบสามสิบแปดสี่สิบอะไรเงี้ย
ณตอนนั้นที่เราสิบกว่า
เออตอนนั้นคือเราประมาณสิบเจ็ดสิบแปดมมมห้ามหกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
สิบเจ็ดอ่า อ่า
<laughs> นั่นแหละก็เลยนั่นแหละคือครั้งแรก
แล้วเราก็เดินแล้วไม่เดี๋ยว
แต่แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
เออชุดใหญ่ไม่ได้เข้าอ่าไม่ได้อ่า
เออไม่ไม่ได้ชุดใหญ่อาจจะเป็นแค่แบบที่ดูตาม
ไม่ได้
ลองเล่นเล่น
กันว่าแบบปัดให้ละ
แบบเซตเล็กตื่นเต้นไหมตอนนั้น
โอ้ยตื่นเต้นสิมันแบบสนุกมาก
เออแบบใจเต้นนะ
มันคือมันคือเออเออสนุกมากมันคือสนุกมากในโลกนี้ใครที่คิดว่า outdoor มาเยอะแล้วเนี่ย
มึงเจอสนามกีฬาก่อนนะคะ
กูเนี่ยแหละ บนคบเพลิงเนี่ย
เป็น เป็นตัวเปิดเลย
เออกูเนี่ยเปิดประดำพิธีเลยอะ
ตัวเปิด outdoor
อ่ะคนนั้นก็ผ่านก็ผ่านไปชีวิตพี่ก็เข้าปีหนึ่งถูกไหม
ไม่แล้วแล้วพอแล้วพอเสร็จพอเสร็จปุ๊บอะเราเรารู้สึกยังไงอะเรารู้สึกว่าอีไม่น่าไม่น่าทำเลยหรือว่าอุ้ยมาใหม่ดีกว่า
สนุกสนุกสนุกไม่มีไม่มีความรู้สึกผิดใดๆทั้งสิ้นกูชีวิตกูเนี้ย
แปลว่า
ชอบมาก
ชอบ feel นี้อีก
ชอบชอบ feel นี้ชอบการแบบว่าตื่นเต้น
ที่สมัยก่อนตอนเป็นบอยแบนด์อยู่วงเดียวกับมันซื้อไปญี่ปุ่นซื้อดิวโดจากแฟนคลับโอเคน้องนี่พี่ซื้อของมาฝากฝากคุณเชี่ยเลยตั้งแต่เด็ก
ปอม
ก็ต้องเป็นคนแบบจันไรอยู่
แบบ
คุณ
นะ
แบบดำเมี่ยมเลยอะผม
อะไร
อืม
ซื้อให้แฟนคลับอันเนี้ย
วัน
เออมีพูดถึงดัมเมียมีคนหนึ่งมาเที่ยวบ้านแล้วขโมยไปเอามาคืนให้อีสัตว์
จริงเหรอ
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่าหายไปไหนวะอีสัตว์วันนี้คืนนี้โพสอยู่ใน Facebook อีสัตว์เอาของกูมาคืนด้วย ของแบบนี้เขาขโมยกันได้ด้วยเหรอเลว
เออ เชี่ย ของเชี่ยของหายาก
นี่เองจริงกว่ากูจะได้ไซส์แบบ สิบสี่นิ้วมาเนี่ยสิบสี่นิ้ว อีสัตว์ขโมยกูไปเอามาคืน
เหี้ยของไม่ได้ซื้อง่าย
แล้ว
เป็นของอันตราย
แล้วหลังจากอัฒจันทร์มีไปเดินที่สวนไหนอีกไหม
คือคือหลังจากนั้นมันชีวิตมันก็เริ่มผาดโผนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ก็สนุกสนานของมัน
ก็เริ่มมี
อ๋อเพราะเพราะเพราะว่าศรีราชาแล้วก็เพื่อนเราก็อยู่พัทยาเยอะทีนี้พอเราเปิดตลาดพัทยาได้นะเนี่ยมันคือแบบ
อ่าฮะ
unlock
ยังไงคือการเปิดตลาดพัทยาเปิดตลาดพัทยา
นี่มันตลาดของกูนี่หว่า
เข้าพัทยามันคือเมืองแบบว่ามันเปิดกว้างมากนะครับ
คือ มันใช่ใช่แต่แต่คือแล้วพี่เบนไปเปิดตลาดตรงนั้นยังไงคือไปเดินไปเดินในสวนเหรอ
เอออยู่อยู่อยู่ดีชีวิตพี่เป็นอยู่ดีโผล่พัทยาได้ยังไง
เพื่อนเพื่อนก็
ชวนไปเที่ยวที่พัทยา
คนพัทยาเออบ้านเบิ้ลมันก็บางบางคนก็เปิดรีสอร์ทบางคนก็เปิดโรงแรมบางคนก็ทำธุรกิจอย่างเงี้ย
โอเค
ตอนที่ช่วงที่แบบเหมือนกับมหาลัยอะที่เราโลดโผนมากๆนี่เราทำอะไรบ้างพี่เบน
โอ้ยพี่ทำทุกอย่างให้ให้พี่นะครับคือ
เคสแปลกสุดมีมีไหมเคสแปลกสุด
ไม่แปลกแล้วครับเพราะว่าเออพี่เอ่ออยู่หอพี่ไปเรียนพอพี่กับพี่อยู่ที่มหิดลศาลายาใช่ไหมครับแล้วก็ค่ะเวลาจะเข้าเมืองมันต้องเข้าพาต้าแล้วก็จะผ่านสนามหลวงสนามหลวงก็รู้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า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 
สมัยก่อนมันเป็นแหล่ง outdoor จุดหนึ่ง
เอาดอนหลัก
ยังไงอ่ะมันมันมันเอาดอกัน
เอ่อมันก็จะมีโซนตอนนี้เขาตอนนี้ไม่มีแล้วตรงนั้นเอ่อคือพอพอตกพอฟ้ามืดปุ๊บกูก็สโลกันแล้ว
อืม อ่าฮะ
ไปเดินเหรอพี่
เออเดินเดินกลิ่นเยี่ยวเต็มไปหมดเลยแต่ว่าก็ก็เดินกันอยู่ตรงนั้นแหละ
เดินวนไปเรื่อย
เออกับคนก็คือมันรู้แหล่งคือเดี๋ยวนี้คือคือตอนนั้นมันตอนนั้นมันเป็นแหล่งตรงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เออไอ้ที่แบบนี้มันยังมีอยู่แต่มันก็ย้าย location ไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆ
มันย้ายไปเรื่อย
ทีนี้ที่ที่จะถามก็คือว่าคนก็คงดูว่าแบบว่าเอ๊ะทำไมการที่เป็นเก้งการที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไปหาการเย่เย่ในซาวน่าทำไมไม่หาความรักแบบจากการแบบเจอคนแล้วค่อยๆแบบ
มึงชายหญิงก็ตีกะลีมึงไม่ต้องคิดเยอะหรอกมึงมันแค่น้ำแตกแล้วสติมันจะกลับมามึงลองก่อน
ๆกูว่ามันแบบ ว่า
ก่อนที่มึงจะพลาด
ไปทำอะไรเหี้ย
เออจริงๆ
ก็ไปก่อน
ถ้าแบบไม่กูกับใครก็ได้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อีป้าคนนี้อะไร
เออ
มึงลองเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวชีวิตมันดีขึ้น
แล้วสติมันจะกลับมาเอง
เดี๋ยวชีวิตมันดีขึ้นเดี๋ยวชีวิตมันดีขึ้น
เออจริงจริง
ครับ
แล้วทีนี้ความรักครั้งแรกเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เป็นความรักที่สวยงาม
เจอยังไง
เราต้องมาเรียนร้องเพลงเพื่อที่จะสอบเข้าเข้าดุริยางคศิลป์
เล่นหรือยังอ่ะ
เออเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีพื้นฐานเลยแต่ว่าแฟนเราก็มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นที่นั่งดาวอ่ะแมคโดนัลล์อ่ะสมัยก่อนทุกคนจะอารมณ์จะรู้กันว่าที่เป็นนั่งหันหน้าเข้ากระจกเพื่อมองคนที่เดินผ่าน
อือหือ
อ่า
ไปผ่านมานะ แฟนเราก็คงจะแบบจับเด็กอยู่แถวนั้นอะไรแบบนี้มั้ง
เชี่ย
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
แฟนพี่เป็นแบบ feel feel จับเด็กแบบ
พี่ไม่พี่ไม่รู้ไงแต่ว่าเราเจอเขาจากตรงนั้นเราคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งที่เป็นจุดที่เขาใช้ฝังตัวโดยการมองเหยื่ออะไรเงี้ยได้เหยื่อ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อ่าฮะ
เราก็เดินผ่านมาเออพอกูวิ่งผ่านเกาะกลางมาปุ๊บแล้วเรามีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมองวะอันนี้มันเป็น sense เองที่แบบไม่รู้ไม่เห็นเขาก่อนแล้วเราก็แล้วเราก็หันไปมองเนี้ยมันก็เป็นคนเยอะๆเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ไม่ได้สังเกตแล้วก็พอถึงอีกครั้งหนึ่งพอพอไฟมันให้เราข้ามเราก็ข้ามอีก
อืม
step หนึ่ง
อืม
แล้วเราก็เดินไปแล้วเราเดินประมาณห้า หก เก้ารู้สึกว่ายังมีคนมองหันไปก็เห็นอีตาเนี้ยยืนยิ้มมองหน้าเราอยู่เงี้ยยืนยิ้มมองมา
แก่กว่าพี่ไหม
แกตอนเขาอายุสามสิบแปด
ณวันนั้น
อ่าฮะ
ณวันนั้นตอนนั้นเราก็อายุสิบแปดเงี้ยขามข้อเดียวหัวล้านมาเลยอ่ะคือแบบอืมเขาอย่างนี้เลยแบบส่งกูส่งกู
อ๋อเหรอ ส่งส่งพี่เลยเหรอส่งพี่เลย
แล้วแบบเราก็แบบเขายิ้มให้แล้วก็เออเราก็ยิ้มแล้วเราก็
แต่ตอนนั้นเราเห็นในลุคตรงนั้นเราชอบไหมพี่
ไม่รู้สึกอะไรแค่รู้สึกตอนนั้นไม่คิดอะไรแค่รู้สึกว่าคนนี้มอง
ยังไม่ได้คิดอะไร อ่า
อืม
เออเขาก็ยิ้ม
แบบมองกูทำพี่อะไรวะอะไรเงี้ยอ่า
เออเออเออแล้วเราก็เดินไปประมาณสิบเก้าแล้วเรารู้สึกมันยังมองอยู่มั้ง
อ่า
รู้สึกว่าความรู้สึกเนี่ยมันมันบอกว่า
เวลามีคนมองมันจะรู้ว่าเวลา
ให้หันกลับไปดิ
อืม
พอเราหันกลับไปเขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิมแล้วยังยิ้มมองเราอยู่
แล้วเราทำไงฮะ
เราก็อ่ะไฟร่านก็ขึ้นไง
ก็เลยเดินกลับไปเลยเหรอ
อ๋อได้สิเอาเลยเดินเข้าไป
ก็กลับก็กลับรถเลย
เออ
<laughs> เดินหา
เดินกลับไปสวัสดีครับมีอะไรอ่ะมึงพี่มองน้องตั้งแต่ข้ามถนนพี่ก็เลยวิ่งตามมาอ๋อกูสวยมากอ่ะเอาตอนนั้นแบบอ๋อในใจคือกูสวยแล้วล่ะ
อ่า อ่า
กูต้องกูต้อง
ต้อง
เออกูต้องมอบ complimentary ให้เขาแล้ว
มีอะไรสักอย่างละ อ่า
เออนั่นแหละก็เลยแบบอ่ามันเป็นเป็นจุดเริ่มต้นก็แบบการที่เราจะนั่งรถเมล์กลับกลับบ้านชลบุรีก็กลับไปห้องเขา
แล้วแล้ว
อืมล่านล่านตอนเด็กๆอะล่านอันนั้นน่ะคือเขาคือคนแรกที่
มีอะไรด้วยกันด้วย
เย่เย่
เออโดนเย่
มีอะไรด้วยกันด้วยอ่า
เย่เย่เลย
เออโดนเย่เย่
อ๋อก่อนก่อนหน้านี้คือเป็นแค่แบบเป็นแค่
โอเค ไม่มี เล่นเล่น
ตอนสมัยนี้แฟนตาซีคือแบบจับจับ
จับจับ
เล่นเล่นอ่าเล่น
ชักชักดูดดูดอม
อ่าฮะ
เล่น
อมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตอนนี้คือแบบเป็นคนแรกที่โดนเสียโดนเสียตัว
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแล้ว
ตอนนั้นเราเรารู้สึกว่าแบบโหเราต้องรักคนนี้มากๆหรือเปล่าพี่
ไม่รู้ตอนนั้นมันคือแบบอารมณ์แบบมันไปอ่ะมันคือ
อะ
อารมณ์มันไปล้วน
เอออารมณ์มันคือไปปล่อยไป
แล้วอะไรอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเป็นรับให้เขา
คือในความรู้สึกเรารู้สึกตัวอยู่แล้วว่าเราได้ทั้งรุกทั้งรับ
อือหือ
เออแต่เรายังไม่เคยมีประสบการณ์เออที่ผ่านมาเราเคยรุกอย่างเดียวอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบมี
แล้วเขา
แต่ว่ามันไม่ได้ฝังใจอะไรเป็นแบบชั่วคราวอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันคือแบบเออมันคือคนแรกที่เราเรารับ
ๆอ่า เรายอมได้อ่าเรายอมเขาเขาได้มันเริ่มเลยรับรู้ว่าอันนี้คือเริ่มน่าจะเป็นความรักครั้งแรกของเราแล้วแหละ
เออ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  เราก็ เออแล้วเราก็เหมือนยุควัยรักครั้งแรกมันคือแบบอารมณ์เด็กเฮิม
อืมอืม
อ่า
คือแบบคนนี้ดีที่สุดในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยเอ
ทุกอย่างนี่คือสุดๆแล้ว
อแบบว่าไม่เลยก็คือหลังจากวันนั้นก็คืออ่ะคนนี้คือแฟน
แฟนเลย
เออ เขาก็แสดงไม่ได้แสดงทีท่าแล้วเขาก็แสดงความรักกับเรา
เขาก็โอเคด้วย
เออเขาก็น่ะก็คือแลกเบอร์ติดต่อมาเมื่อไหร่มาที่บ้านพี่เมื่อไหร่ก็ได้เลยอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยแบบว่า
เจอกันเรื่อยๆอ๋อแต่ณวันนั้นเขาอยู่กรุงเทพพี่ยังอยู่ชลชลบุรีอยู่
ใช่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 
อืมอืมก็คือเจอกันทุกครั้งตอนตอน
แปลว่าก็ต้อง
แต่ว่าช่วงนั้นก็ต้องมาบ่อยไงเ
ซ้อมเสร็จ
เอามาบ่อย
พราะว่าก็ต้องมาติวบ่อยไงทีนี้กูเลยโดนวันด้วย
เอา โดนติวติวทุกวันเลยโอเค
เออโดนติวทุกวันเลยเหี้ยเดินจุกชิบหายเลย
อ่ะแล้วทีนี้แล้วแล้วรักครั้งแรกแล้วแล้วมันจบยังไงอ่ะทำไมมันจบอ่ะ
เออมันจบด้วย
คบกันนานไหมฮะ
ทุกวันนี้เราก็ยังโหยหาถึงความรู้สึกความรักครั้งนั้นอยู่นะหมายถึงว่าเนี่ยจากประสบการณ์อะไรแบบนี้ถึงแม้เราจะผ่านมีการมีแฟนอะไรแบบนี้แต่ว่าความรักครั้งนั้นมันก็คือเป็นความมันคือความรักแรกที่มันรู้สึกบริสุทธิ์จริงๆอ่ะแต่มันก็โดนโดนแทรกแซงด้วยฮอร์โมนความร่าน
อืม
ของ
ของเราของเรา
ของเรา
อ๋อนึกว่าของเขา
อ่าฮะ
เพราะว่า ตอนนั้นมันก็คือวัยที่
วัยล้านอ่ะ
มันก็คือวัยร่านจริงๆนะ
อ่า
อืม
เด็กอายุสิบแปด
อ่าอ่า
สิบเก้ามันคือวัย
เก้า
อืม
มหาลัย
ที่กำลัง กำลังได้ได้เผชิญโลกอะแล้วมา
ซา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 
อืม
จากต่างจังหวัดอะมาจากต่างจังหวัดแล้วเราเริ่มเริ่มได้เจอนู่นเจอนี่เริ่มได้แบบว่าเจอผู้นัดผู้ชายเจอคน
อืม
อืมอืมอืม
นู้นคนนี้เอาผู้ชายเข้าห้อง
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่กับพี่เขาไงเราเพราะว่าถึงวันไหนที่เราอยากไปเราก็ไปหาอะไรแบบเนี้ยเราก็
อืม
อืม
เริ่มห่างกันไปเรื่อยๆวันหนึ่งแยกเดิม
แยกเดิมที่โรบินสันนะ
ที่เจอกันเออ
อ่าแยก
วันนั้นเรามากับผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วก็จุดเดียวกันเลย
เขายืนอยู่
เรากำลังเดินอยู่อีกคนหนึ่งได้ยินเสียงเขาตะโกนมา
อ่าฮะ
เบน เขาบอก
ชิบหายละ
เออเราแบบ
เชีย อีพี่นี้
อ๋อมาทำอะไรอ่ะแล้วแบบมาทำอะไรแถวนี้ก็แบบว่านี่มากับใครน่ะ ฝรั่ง ครูสอนภาษาอังกฤษ กูนี่เหี้ยจริงเลย แล้วก็คุยกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะไปก่อนนี่เดี๋ยวครูต้องพักครูไปส่งที่นู่นที่นี่นะเออเป็นคนเหี้ย
แล้วเขาเชื่อปะ
จริง ไม่รู้มันอาจจะเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันเราหรือว่าไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่าหึงหวงแฟนอะไรเพราะว่าหมายถึงว่าเราไม่ใช่ว่าเราพอเรามาวิเคราะห์ตัวเองอ่ะเออเราไม่ได้ไม่รักเขานะ
อือหือ
เออเราก็ไม่ว่าเราเข้าใจตัวเองณจุดนั้นตั้งแต่นั้นมาเลยว่าเออหลายๆคนที่เขาทะเลาะกันบางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเซ็กส์อะ
เรื่องเซ็กส์
ที่ที่ที่ต้องไม่ให้
ที่ที่ต้องแบบเหมือนกับ monogamy ต้องต้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่านั้น
อ่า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 เออซึ่งซึ่งเราไม่ได้เป็น monogamy
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละมันคือจุดที่มันคือจุดที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นพี่ก็ผ่านจุดที่ที่แฟนหึงหวงที่ต้องที่ต้องเป็น monogamy ที่
อืม
อ่ามีแฟนหนึ่งหนึ่งอ่า
แบบว่าห้ามไปคุยกับใครอะไรเงี้ยห้ามเปิดโอกาสให้คุยกับใครแค่คุยก็บ้านแตกแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วมันมันมันเป็นจุดที่มันแล้วเราไปไม่รอดกับหลายคนที่เป็นแบบ
อ่า
อืม
นี้แล้วเรารู้สึกว่าเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่นิ่งด้วยอ่ะเพราะว่าเราก็มีความมีไฟร่านอ่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
เออเมื่อไหร่ร่านเมื่อนั้นก็
อืม
เก็บไม่อยู่แล้วแฟนกูจับผิดเก่งชิบหายเลยอ่ะ
เดี๋ยวชิบหาย
อืม
แฟนกูแม่งรู้ว่ากูไปไหนตอนไหนแม่งรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่ก็โกหกว่ามันก็เก่งอย่างเงี้ยเหรอ
เออเราเป็นคนโกหกไม่เนียนมากๆแล้วแบบว่าแล้วแบบว่าบางมีครั้งหนึ่งกำลังแบบกำลังผู้ชายอยู่อ่ะ เห็นเงาแม่งกระโดดข้ามรั้วแบบเป็นเป็นหางตาแบบว่ากูเห็นเงาคนกระโดดข้ามรั้วมาแล้วจิกหัวกูออกอย่างเงี้ย
เหี้ย
คือแม่งรู้ว่ากูอยู่ตรงไหนได้ยังไงก็
นี่
เหมือนเหมือน
ไม่รู้แม่ง
นี่คือ
เหมือนอยู่แม่งอยู่ทุกที่อ่ะแม่งอยู่อยู่ทุกที่เลย
คือแม่งติด จีพีเอสในตัวกูอ่ะ เออถึงแม้กูพยายามจะแบบว่าไปในที่ที่แบบมึงไม่รู้หรอกอีเหี้ย
มึงไม่ทางเจอแน่นอน
แล้วสุดท้ายแม่งอยู่กันไม่รอดเพราะว่าความที่แบบว่าถึงแม้วันหนึ่งที่เราไม่ได้มีอะไรใจเขาไม่ไม่ไว้ใจเราแล้วอะ
อืม
เขาก็จะร้อนรนอยู่ตลอดเวลาแล้วเขามีความไม่ความสุข
เออ อ่าใช่แล้วเขาเราแบบแล้วเราก็จะทุกข์มันอยู่กันด้วยความทุกข์ใจอะครับ
อืม
แต่เลิกกันไม่ดีมากๆเพราะว่าเพราะว่า ไม่ได้เลิกกันว่าเพราะเราไม่รักเขานะแต่เลิกกันเพราะว่าเขาหึงหวงมากอะไรแบบนี้
อืม
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันมันเริ่มเอฟเฟกกับการทำงานอะไรแบบนี้แล้วมาอีกคนนึงก็เป็นเหมือนกันทีนี้สลับกันที่เราเราว่าเราก็เลยเป็นว่าพอเจอกับคนนี้เราก็อยากจะแบบอยู่กับคนนี้คนเดียวบ้างณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ชีวิตนะครับแล้วก็แบบอยากจะลองแบบว่าอย่ายุ่งกับคนอื่นก็กลายเป็นว่าเขาก็มาในพื้นเพแบบเหมือนกับเราอะแล้วก็แบบว่าเขาก็เปิดอยากจะ
อืม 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 เราสืบเขาเหมือนกันไหม
สืบคือไม่สืบไม่ไม่คนน่ะนะมันก็อยากจะรู้ว่าแฟนกูทำอะไรอ่ะก็อยาก
คือพอคนมันโกหกอ่ะ พอคนมันโกหกอ่ะมันยิ่งอยาก
เออ
เออ
รู้ไง
เออ
อืม
นึกออกป่ะ
แล้วมันกลายเป็นว่าเนี่ยมันกลายเป็นแบบมันกลายถึงจุดที่
มันกลายเป็นวิ่งไล่กันไปวิ่งไล่กันมาวิ่งไล่กันไปวิ่งไล่กันมา
เออพอพอมันกลายเป็นว่าพอสถานการณ์กลับกันกับคนนี้จบปุ๊บหลังจากนี้ความเรามีแฟนคนใหม่อ่ะก็กลายเป็นว่าเราทุกครั้งที่แม่งเลิกกับแฟนทั้งทั้งที่รักกันอยู่อ่ะทั้งทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันคือจบกันด้วยที่ทั้งสองฝ่ายยังรักกันอยู่นะแ
อืม
อืม
ต่แม่งปัญหาแม่งคือเรื่องเซ็กส์ทั้งทุกอันเลยทั้งสามความสัมพันธ์เลยถ้าอย่างนั้นกูไม่ยุ่งกูไม่สนเรื่องเซ็กส์แหละหมายถึงว่า
อืม อืม
อืม
แฟนกูจะมีอะไรกับใครก็ได้แต่ว่ากูก็มีอะไรกับใครก็ได้นะ
อืม
โอเค
อืม
หรือว่าจะมีอะไรกับใครด้วยกันก็ได้นะแล้วก็จะจะตัดเรื่องนั้นไปแล้วแม่งกลายเป็นว่าชีวิตแม่งดีมาก
อย่างนี้
อืม
ฉันกลับบ้านเธอกลับบ้านเราเป็นแฟนกันแต่ว่าข้างนอกฉันไม่ฉันไม่รู้ฉันรู้ก็ได้แต่ถ้าอยากให้ฉันรู้ก็บอกถ้าไม่อยากให้ฉันรู้ก็ปิดให้ปิดให้สนิท
ดูแลกัน
อืม
อ๋อแต่ถ้ามาแอบรู้เราจะไม่ค่อยโอเคกัน
แค่นั้น เออแต่ถ้าแอบรู้ก็ความรู้สึกเดิมอะแม่งทำอะไรลับหลังอะเราคนเราไม่ชอบกันโดนทำอะไรลับหลังถูกไหมก็กับคนกับคนนี้ที่เราบอกว่าความสัมพันธ์แม่งดีมากอะคือแม่งดีมากจนจนตอนสุดท้ายจริงๆจนตอนสุดท้ายที่แม่งดีมากจนแบบพอหลังๆก็เริ่มมีปัญหาทะเลาะอะไรแบบเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วก็แบบสุดท้ายคำถามเดียวเลยยังรักเราปะ
อืมอืม อืม อ่าใช่
อืม
แล้วกลายเป็นว่าเขาก็ซื่อสัตย์มากนะเขาเขาไม่ตอบไม่ได้
อืม
ก็
หมายถึงคนคนก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เออแบบว่ายังรัก
คนล่าสุด
ยังเหลือความรักให้กันไหมถ้ารักก็อยู่ด้วยกันถ้าไม่รักก็ไป
อืม
บอกตรงๆอ่า
เออเขาตอบไม่ได้ก็เลยโอเคเก็บกระเป๋าเชิญครับ
มันก็ชัดเจน
ออกจากบ้าน เอ เอฟ ได้เลย
อืมอืม
เพื่อ sex life เฉยๆอะไรเงี้ย
ทุกคน ที่เข้ามาในชีวิตเราอะหลังจากพี่คนแรกที่
พี่พี่หัวโล้น
ทุกวันนั้นเป็นวันที่เราหัวโหยหาที่สุดเลย
จริงเหรอพี่คนโรบินสันนะนะ
เออเออ เออใช่แต่ว่าเขาเสียไปแล้วเขา
อ้าว
อ๋อ
เสียไปแล้ว
เหรอฮะ
มันถึงเป็นจุดที่เราโหยหามั้งเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มันไม่สมบูรณ์จากตัวเรา
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นคือครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับเขาเลยป่ะที่เขาเจอเรา
อ่า
ไม่ไม่ไม่ก็ยังเจอกันอีกเอ่อประมาณ
กับครูสอนภาษาอังกฤษ
<laughs> เฮี้ยจริงๆเลยกูเนี่ยประมาณก็ยังเจอกันอีกยังเออสมัครคือคนนี้พาเข้าบ้านด้วยแล้วแม่ไม่ไม่ไม่รับ
สง อ๋อโอเค
อืมคนนี้ปัญหาคือแม่ไม่ให้คบเพราะว่าเรายังเด็กมากอยู่แล้วเขาก็
อ๋อโอเค
อืม
โตแล้วนะคนชายอายุสามสิบแปดกับลูกเขาอายุสิบแปดยัง
มัน สิบแปดไอ้เหี้ย
อืมอืม
ไม่เรียนเข้ามหาลัยเลยอ่ะ
อ่า
อืมแม่ก็ต้องโปรเทคเป็นธรรมดา
อืม เออนั่นเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่แบบที่บ้านไม่ให้คบกันเราก็ยังไปเจอกับเขาอยู่จนสักพักหนึ่งเราเองที่เฟดจากเขาห่างออกมาแล้วก็หลังจากนั้นก็หายการติดต่อก็หายกันไป
พอหายพอหายไปปุ๊บเราเริ่มใช้เวลานานพี่จนกว่ารู้สึกโหยโหยหาเขาอีกรอบ
ไม่นานหรอกครับแล้วก็ถ้าเราไปแล้วเราติดต่อเขาไม่ได้แล้วเราติดต่อเขาไม่ได้แล้วเ
ครึ่งปีปีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
พราะว่าเรามีแค่เบอร์เบอร์ของเขาคนเดียวเท่านั้น
ซึ่งเป็นเบอร์เก่า
เราไม่ได้รู้จักญาติใดๆของเขาเลยแล้วเราไปทุกครั้งห้องนั้นล็อกเราไปทุกครั้ง
อ่า อ๋อพี่ไปตามหาถึงห้องเลยเหรอ
เออเราเราไปอยู่แล้วหมายถึงว่าเป็นเรื่องปกติเราไปทุกครั้งห้องก็จะใส่สายยูล็อกอยู่ใส่สายยูล็อกอยู่จนจนระยะเวลาที่มันไปมันห่างกันแบบสองปีไปสักดูสักทีนึงเขาเป็นไงวะคือห้องนั้นไม่เคยดูเปิดอีกเลยก็คือเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แปลว่าคือพี่ยังนึกถึงอยู่เขาอยู่ตลอดเวลา
ยังนึกอยู่ตลอดมันคือแบบ
แต่แค่เราติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ติดต่อ
ใช่ใช่
แล้วเรา
ไม่ได้
ใช่
มั่นใจได้ไงว่าเขาเสียไปแล้วอะครับพี่
ไม่รู้จะถามใครอ่ะแต่ว่าคือครั้งครั้งสุดท้ายที่เจอกับเขาคือเขาก็ไม่ดูไม่ดีละเรารู้สึกว่าคนนี้เขาน่าจะป่วย
อืมอืม
เขาน่าจะป่วย
โหนี่ก็เขียนหน้าได้เขียนเขียนเป็นเพลงได้เลย
ถ้าใครได้ตามอ่าอัลบั้ม บี ไฟ ชุดที่แล้วอ่ะที่มีเพลงซิงเกิลเห็นฉันไหมอ่ะคือแต่ละคนจะนำความทรงจำแต่ละคนมาเล่าอ่ะของเราพาไปที่ห้องนั้น
อ่า อ่า อ๋อเหรอ
อืม
เออชื่อเพลงเห็นฉันไหมลองไปดูครับแต่ว่าสำหรับคนคนนี้ เรานึกถึงเขาแล้วเราจะมาที่ห้องเนี้ย มันต้องการกำลังใจอ่ะ เราก็จะมา
ให้เธอลองมองลงไปในหั วใจให้เธอค้นให้เธอลองดูว่าฉันซ่อนอะไรไว้เธอนั้น
เจ๋งเลย
อืม
อ่ะแล้วตอนตอนนี้พี่เป็นทำงานทำงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้อะครับไม่ก็ไม่ทำอะไรก็กลับมาทำเพลงก็ตอนก็ได้เห็นเราในก็ล้างตู้เย็น
อืมอืม
แล้วก็มีตอนนี้ก็มีได้แบบได้ทำอะไรมากขึ้นที่แบบว่าอ่านคงอ่านข่าวบันเทิงอะไรแบบนี้ก็ได้ทำอะไรหลากหลายมากขึ้นนอกจากแค่ร้องเพลงอ่ะขอบคุณครับอืม
ดูรายการ อ๋อโอเค แต่เพลงใหม่พี่เบนดีมากนะเว้ยมึงลองไปฟังดูคือกูชอบที่พอเขามีเรื่องความรักเรื่องต่างๆในชีวิตอ่ะอันไหนที่มันหนักมากๆเขาเขาเขาเขียนเพลงเลย
อืม
อืม
เอาเรื่องมาเขียนมามามาเขียนเขียนเพลง
อืมอืมอืม
แบบอย่างน้อยๆก็เป็น art piece หนึ่งอันที่ remind เราถึงตรงนั้นอยู่เสมอ
อืมอืม
อืม
เวลาอะไรเงี้ยโอเค
อืมอืม
โอเคฮะ
โอ้ อ่ะโอเคโย
หมดแล้วเหรอไม่มีเรื่องจะเล่าแล้วเหรอ
เฮ้ยหรือว่าอยากอยาก deep ว่าวันนี้ก็เยอะก็ก็เยอะแล้ว
เรื่องก็ไม่รู้จะตัดไงแล้วนี่รายการกี่กี่นาทีฮะ
ยี่ยี่สิบยี่
ประมาณยี่สิบห้า
ไอ้เหี้ยนี่เล่ามากี่ชั่วโมงแล้ว
เรื่องมันเยอะ
เราจะขอขอพูดก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลแบบว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะเป็นตัวอย่างหรือว่าอะไรอย่างงี้นะเราคิดว่าแต่ละคนอ่ะมีมีสิ่งที่ไอ้นี่เราสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอ่ะแต่ของผมอาจจะผมอาจจะตัดสินใจของผมแบบนี้
อืม มันมันมันเปิดกว้าง
เออ
ต้องบอกว่ามันเปิดกว้างมันสุดท้ายแล้วอ่ะเราอยู่ด้วยความที่อะไรที่เรามีความสุข
อ่าใช่
ทำอะไรที่เรามีความสุขแล้วมันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนมันไม่ได้ไปทำความทุกข์ให้กับใคร
อืมจริงด้วยเดือดร้อนช่างแม่ง แซวเล่น
คือถือว่า preference การชื่นชอบของแต่ละคนน่ะเหมือนเรื่องเมนูอาหารกินน่ะ
ไม่เดือดร้อน
อืม
เออ
แต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรที่เราอยู่กับมันได้แล้วเรามีความสุขกับมันแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรใครกูว่าแค่นั้นพอละ
ใช่ ใช่ อืม
อืมอืม
อ่ะพี่เบนฝากอะไรกับเด็กรุ่นใหม่
ใช่
gender ใหม่ๆหรือเรื่องอะไรใหม่ๆมีไหม
อ๋อก็ฝากให้ทุกคนเอ่อ safe sex แล้วก็ on PrEP แล้วก็ถ้าใช้ถุงยางได้ก็ดีเพราะมันบางบางโรคมันก็มาแค่
แล้ว
อืม
on PrEP ไม่พอนะครับบางโรคพอติดไวรัสตับอักเสบอะไรแบบนี้มันรักษาไม่หายนะครับ
อืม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  อืมอืม
โอเคฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน
ครับขอบคุณพี่เบนนะครับ
ขอบคุณพี่เบนมากนะโอ้โห thank you มาก
ครับ ครับครับยินดี
ขอบคุณนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มากครับ
พี่เบนเคยเคยดูรายการไหมผ่าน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 
เคยดู เคยดูแต่แบบเคยจินตนาการด้วยว่าถ้ากูไปออกรายการเนี้ยไม่ดี
ว่าตัวเองสู้โดนโดนคือแบบอ่าไม่ดี
คือแบบไม่ดีไม่เหมาะ
มีหลายๆคนมีหลายๆคนที่พูดเหมือนพี่เบนบอกว่าเออกูไม่มาดีกว่า
คือเป็นรายการที่ไม่มีได้มีแต่เสีย